รัฐบาลจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมภริยา ประธานองคมนตรี คณะองคมนตรี ประธานรัฐสภา ประธานศาลฎีกา ประธานวุฒิสภา คณะรัฐมนตรี ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หัวหน้าส่วนราชการรวมถึงภาคเอกชนตลอดจนหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูปถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยพลเอกประยุทธ์ได้นำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดินและดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนาตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เวทีใหญ่ท้องสนามหลวง ทางนี้ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเข้าไปถวายพระพรในพระบรมมหาราชวัง ได้มีการทักทายกับผู้สื่อข่าวว่าสวัสดีจ้ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ และตนเองมีงานต่อ แต่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ในประเด็นทางการเมือง ซึ่งจากการสังเกตระหว่างขึ้นรถรางมายังพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน นายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มและไม่เครียด นอกจากนี้ในช่วงเย็นจะมีการจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาและเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีตามลำดับ โดยส่วนกลางจัดพิธีณมณฑลท้องสนามหลวงมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพร้อมภริยา ส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดจัดพิธีณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสม และในต่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลพิจารณาการจัดพิธีตามที่เห็นสมควรและเหมาะสม